ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้า วันนี้นิชาจะมานำเสนอ พื้นไม้เต็งนะคะ ลูกค้าที่นิชา เอ้ยไม่ใช่ที่ลูกค้าแบบรอคอยนะคะ ไม้เต็งส่วนมากโอ้โหรื้อมาเป็นแบบ สิบสิบหลังนี่ก็ยังไม่เคยมีเลยนะคะ ลูกค้า พื้นไม้เต็งจริงๆแล้วเพิ่งจะมีเป็นแทบจะครั้งแรกแบบในรอบหลายปีนะคะ ลูกค้านะ สำหรับพื้นไม้เต็งนะคะ ลูกค้าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แผ่นนี้แผ่นนี้นิชาแถมนะไม่ได้คิดนะคะ ลูกค้า ตอนที่ลูกน้องเอามาเอามาใส่คือไม่เห็นนะคะ ลูกค้า อาจจะมีแบบว่ามันแบบมันนานเกินนะคะ ลูกค้านะมอดอาจจะกินบ้างนะคะ คือปวกอะเขาไม่กินหรอกแต่มอดอะกินแน่ๆนะคะ ไม้ทุกชนิดนะคะมา มอดอาจจะเก่ง จะกินนะคะ กินไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่ปวกอะไม่กินแน่ๆนะคะ ไม้เต็งนะคะ ลูกค้า อันนี้โดนมอดนะคะ อ่ะ เรามานำเสนอแบบว่าจัดกันไปแบบว่ารัวๆถูกๆกันเลยนะลูกค้าส่วนมากพื้นไม่เต็งคือหน้าเก้ายาวสิบเอ็ดศอกนะคะ ลูกค้ายาวห้าเมตรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามเมตรนะคะ ลูกค้านะ สามเมตรแล้วก็สามเมตรห้าสิบอะไรอย่างนี้คือถือว่าความยาวและความหนาเขาได้นะลูกค้านะความหนาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ลูกค้าสามเซนนะคะลูกค้าสามเซนครึ่งนะคะ สำหรับความหนาสามเซนครึ่งแล้วก็ อาจจะมีสามเซนบ้างนะคะ ลูกค้านี่นะคะสามเซนแล้วก็ เอ่อ อาจจะมีแบบว่าหนึ่งนิ้วมีไม่กี่แผ่นนะคะ ลูกค้านอกนั้นจะจะหนาสวยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ยาวสิบเอ็ดศอกหมดเลยนะคะ หน้าเก้าสวยงามมากนะคะ แล้วก็เก้าศอกแปดศอกนะคะ ลูกค้านะ จะมีหน้าเก้านะคะ ลูกค้าแล้วก็มีหน้าสิบนะคะ อยู่สามแผ่นนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบอยู่สามแผ่นแล้วนอกนั้นจะเป็นหน้าเก้านะคะ ชุดนี้เดี๋ยวนิชาจะ มาจัดรวมมะค่าแต้ที่สามแผ่นนี้นะคะ ลูกค้าเอามาจัดรวมไม้เต็งนะคะ ลูกค้ามะค่าแต้สามแผ่นนี้ สวยมากนะคะ ลูกค้าหนาแบบ สี่เซนกันเลยนะคะ ลูกค้าดูหนาสี่เซนหนาสามเซนครึ่งนะคะสามแผ่นคือแปดคูณหกนะคะ ลูกค้าสามแผ่น เดี๋ยวเรามาจัด โปรนำเสนอพร้อม ไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะ จริงๆไม้เต็งชุดนี้ เราต้องขายกันอยู่ที่ หมื่นห้านะลูกค้าหมื่นห้าจริงๆเลยนะคะ เพราะไม้เต็งนี่ค่อนข้างจะหายากแล้ว หนาแล้วก็ยาวชุดนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องขายอยู่ที่หมื่นห้าแต่ว่า อันนี้นิชามาจัดโปรนะลูกค้านะเราจะไม่ขายถึงหมื่นห้านะคะ ลูกค้านะ นิชามาจัดโปร เหมาเลยนะคะ ลูกค้าเหมาเลย อ่าอยู่ที่ หมื่นแปดนะคะ ลูกค้าเหมา ทั้งหมดนะคะ ลูกค้า อ่าเหมาพร้อมอ่า มะค่าแต้สามแผ่นนี้ทั้งหมดจะมีอยู่ ยี่สิบสี่แผ่นนะคะ รวมมะค่าแต้ยี่สิบสี่แผ่นแล้วก็ รวมเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ยกครึ่งนะคะ ลูกค้านะยกครึ่งนะคะ ยกครึ่งเรามาจัดโปรเหมากันเลยนะคะ อยู่ที่หมื่นแปดนะคะ ลูกค้าหมื่นแปดก็จะตกอยู่ที่ยกละ หมื่นสองนะคะ ลูกค้ายกละหมื่นสองเองนะคะ ลูกค้า ยกละหมื่นสองลูกค้าได้ไปแบบ ไม้เต็มๆไม้เนื้อๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ คือไม้เต็งนะคะ ลูกค้า นะคะ อันนี้คือหมื่นแปดนะคะ ลูกค้านะได้ทั้งหมดเลยยี่สิบสี่แผ่นนะคะ ตกอยู่ที่ยกครึ่งนะคะ ลูกค้านะลูกค้าเอาไปปูได้สบายๆอยู่ที่ รวมเบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ที่ได้อยู่ที่ปูได้อยู่ที่ยี่สิบสี่ตารางเมตรนะคะ ลูกค้านะ สำหรับพื้นที่ที่ลูกค้าแบบ ใช้ปูใช้สอยนะคะ ลูกค้าได้ยี่สิบสี่ตารางเมตรนะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าจริงๆแล้วถ้าราคา หมื่นห้าจะอยู่ที่ จะอยู่ที่ทั้งหมดนี่สองหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้าสองหมื่นกว่าบาทนะคะ อันนี้เรามาจัดโปรนะคะ อยู่ที่ยกละหมื่นสองนะคะ ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะสำหรับไม้ที่สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับไม้เต็งนะคะ หายากมากๆนะคะ ลูกค้า หายากมากๆบอกเลยนะคะสำหรับไม้เต็งนะคะอ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหานิชาได้นะคะ อ่า ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ติดตามนิชาได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เพจนะคะ แล้วก็ เฟซนะคะ แล้วก็ ไลน์นะคะ ลูกค้า แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ ลูกค้า ติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้านะ ติดต่อได้ทุกช่องทาง ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้า บ๊ายบายค่ะ